รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรค ตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
อย่าง Dash Diet นี่มีข้อควรระวังอะไรพิเศษไหมคะ
ก็โดยตามหลัก DASH Diet เขาเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้คนเรามีสุขภาพที่ดีจากการเลือกทานอาหาร
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมาเป็นอาหารไทยบ้างไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการจาน
จาน
จานนี้
นี้ดี
นี้ดี
ดีจัง
จัง รายการที่จะชวนคุณมาอิ่มอร่อยกับเมนูเพื่อสุขภาพที่อิ่มได้แบบไม่รู้สึกผิดค่ะ
สนับสนุนโดย Positive ผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลาย
น้องอังครับ น้องเตยครับ รู้ไหมครับว่าคราวสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราทำเมนู Dash Diet กันที่ควบคุมความดันน่ะพอพี่ไปตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาลเขาชมใช่ไหม เขาก็บอกว่ามันเข้ากับชีวิตประจำวันเขาได้ แล้วก็ในอนาคตไม่แน่เนาะก็คือว่าพอกินอาหารถูกวิธีก็อาจจะลดการใช้ยาโดยไม่จำเป็นก็ได้ เรารู้สึกใจชื้นเนาะ
ดีใจ
โอ
ว่าแบบว่า
นะ
ได้ประโยชน์เนาะ
้
ใช่ดีใจที่แบบผู้ชมชื่นชอบแล้วก็มีคนที่สนใจในเรื่องอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ดีมากๆเลยค่ะอังก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะที่แบบได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกอ๋อมีคนติดตามรายการเราด้วยอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
ใช่ คือเราอยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าเวลาที่เราดูแลสุขภาพเนี่ยบางครั้งคนจำนวนมากปล่อยให้ตัวเองป่วยซะก่อน แล้วค่อยมาพบแพทย์ แล้วก็มาปรึกษาว่าจะปรับยังไง แต่กลับกันวิธีการคิดเปลี่ยนใหม่ก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เราป่วย และอาหารก็เป็นอีกทางหนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะอาหารของชื่อว่า Dash เนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำให้สอดคล้องแล้วกลมกลืนโดยการใช้อาหารไทยได้
อืม
ไม่ได้แปลว่าชื่อต่างประเทศแล้วจะ
ต้องกินอาหารต่างประเทศถูกไหมเออ
ไม่ ใช่ใช่ใช่
อย่าง Dash Diet นี่มีข้อควรระวังอะไรพิเศษไหมคะ
ก็โดยตามหลัก DASH Diet เขาเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้คนเรามีสุขภาพที่ดีจากการเลือกทานอาหาร โดยหลักๆก็คือว่าไม่ทานไขมันเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ทานผักทานผลไม้มากฉะนั้นก็คือว่าเราใช้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยในหลักคิดของ
อ๋อโอเค
DASH Diet เนี่ยมาปรับใช้กับอาหารไทยได้
ใช่ที่หมอพูดถูกเราอะทำ
อืมอย่างนี้นี่เอง
DASH diet มา 2-3 อาทิตย์แล้ว
จริง
แล้วเราก็เป็นอาหารฝรั่งมาตลอดวันนี้เดี๋ยวเราจะ
ใช่
มาเปลี่ยนมาเป็นอาหารไทยบ้างไหม
เออใช่
ก็ดีนะคะเนอะ
เนาะเพราะว่าแบบคนที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะเป็นแบบไม่อยากทานอาหารฝรั่งไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากทานอะไรแซ่บๆเผ็ดร้อน
อืม จริงอังก็ชอบ
อ๋อที่สำคัญ ต้องเป็นอาหารที่ไม่แปรรูปคือพยายามเน้นความเป็น
อ่า
ธรรมชาติ
แปรรูปน้อยที่สุด
อ่า
แปรรูปน้อยเพราะว่าถ้าเกิดเราแปรรูปไปเยอะๆใช่ไหมครับวิตามินแร่ธาตุมันจะเสียไปกับความร้อนหรือการทอดหรืออะไรพวกเนี้ยครับ
น้อยที่สุด ลองคิดเมนูมาให้ว่าวันนี้ลองทำเป็นแบบขนมจีนไหมเพราะว่าสิ่งที่ดีของขนมจีนเนี่ย
อืม ขนมจีน
อืม
คือเรากินกันกับผักดิบผักสด
แบบนี้เราต้องกินกะทิด้วยป่ะคะเนี่ย
ไม่ต้องเพราะว่าวันนี้คิดว่าจะเอาเป็นน้ำยาป่า
อืม อ๋อ
เวลาน้ำยาป่าเราก็จะใช้ปลาเราใช้ผักสมุนไพรต่างๆเอามาทำเอามาต้มแล้วก็ทานกับขนมจีนแล้วก็เป็นผักดิบวันนี้เรายัง twist อีกว่าขนมจีนปกติมันก็จะเป็นแป้งหมักมันจะมีใส่สารกันบูดเยอะอ่ะ
อืม อ๋อ
วันนี้เราเลยเอาเส้นไข่ขาวมาแปลงเป็นขนมจีนดู
อ่าวันนี้เส้นไข่ขาว
แล้วก็จะ low carb หน่อยหนึ่งวันนี้
ก็จะเป็น DASH ที่แป้งน้อยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักหรือควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยอืม
ใช่ ใช่ ใช่
ก่อนที่เราจะทราบสาระกันไปมากกว่านี้นะคะณตอนนี้เราทั้ง3คนเนี่ยต้องขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อนกันก่อนค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อน อาหารไทยสไตล์ DASH Diet ที่ทำเองได้ง่ายๆ ในรายการจานนี้ดีจัง ช่วงหน้าค่ะ
และวันนี้เราก็จะมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อนค่ะ เชฟคะเหมือนเดิมเลยส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
วันนี้เริ่มต้นที่ตัวปลาช่อนเลย อันนี้เป็นปลาช่อนที่เราเอามาล้างน้ำแล้ว
อืม
แล้วก็ทาเกลือนิดนึง แล้วก็ล้างอีกรอบนึงเพื่อลดคาวเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะปลาช่อนมาใส่เครื่องแกงเยอะมากอยู่แล้ว
อืม โอเค มันดับกลิ่นได้อยู่แล้วนะครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทีนี้ ที่บอกว่าต้องมีเครื่องแกงเยอะมากมายก็คือเริ่มมาเลยจากอันแรกกระชาย
ค่ะ
โอเค
นะคะเรามีกระชาย เรามีตัวใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใช่ แล้วก็มีพริกสองอย่าง เราใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด
พริกสดนี่เป็นพริกอะไรอะครับ
เป็นพริกจินดา แล้วก็ต่อด้วยตะไคร้ซอยนะคะ
ค่ะ
หอมแดงซอย แล้วก็ข่าหั่นท่อนซอยหน่อยก็ได้
อืม
แล้วก็กระเทียม ถ้าเกิดขี้เกียจสับก็เป็นเม็ดได้ จบด้วยเครื่องปรุงก็คือเกลือกะปิแล้วก็น้ำปลา ที่เหลือก็จะเป็นเครื่องที่เราจะกินกับตัวน้ำยาป่า
อ่าโอเคครับ
นะคะ ก็จะมีเส้นไข่ขาว
ไข่ขาวเป็นโปรตีน
ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีตัวถั่วฝักยาวต้นหอม
ค่ะ
มะระถั่วงอกผักชี
มา แล้วก็อ่ะ
อืม
แล้วก็
เสริมนิดนึงเนาะไข่ต้ม
ไข่ค่ะไข่ต้มเดี๋ยวรอเดือดจัดๆเราจะเอาปลาใส่เราเอาสมุนไพรต่างๆใส่ยกเว้นเกลือกะปิแล้วก็น้ำปลาเสร็จแล้วก็ต้มประมาณ10
ครับ อืม
นาทีให้ปลาสุก
อืมดีครับ
พอสุกปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาแกะแล้วเราจะเก็บเนื้อบางส่วนเอาไว้เพื่อที่ว่าจะเอามาใส่ตัวในตัวของน้ำยาใช่
น้ำยาป่า
อ๋อ
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ของลงไปนะคะ
อืม
ใส่ปลาลงไปนะคะทีเดียว
เลิศ จะได้กินเยอะๆไม่ใช่
อย่างนี้ประมาณสักกี่กรัมครับปลาช่อนนี้
นี่ประมาณน่าจะ600ถึง700 กรัมเราทำเองอ่ะเราก็ใส่เยอะๆเอา
อืม
เสร็จแล้วก็ปิด
อืมเรียกว่าเป็นเมนูที่เปลืองเครื่องไงนะใช่ไหม
ใช่ก็เปลืองเครื่องเพราะว่าทำกินเองเราก็อยากได้เครื่องที่ถึงพริกถึงขิง
อืมนะมีถึงหอมแดงมีถึงข่าด้วย
ถึงทุกอย่างเลยค่ะใช่เดี๋ยวเรา
อืม
เครื่อง
เดือดอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะโยนทุกอย่างลงไปในนี้
อืม
อืมดูไม่ยากนะ
ใช่ไม่ยากเลยแล้วก็พอต้มประมาณสักแบบ5 นาทีปลาสุก
อืม
เราจะเอาปลาส่วนหนึ่งออกมาก่อนเพราะว่าเป็นส่วนที่เราจะต้องการเอามากินเป็นชิ้น
อ๋อ
มันจะไม่เละ
ก็คือ
อ๋อ
เกิน
เลือกมาก่อนเนาะ
ใช่เอาแค่พอสุกไม่งั้นอ่ะต้มนานไปเดี๋ยวมันแข็งเกินปลาช่อนนี่มันข้อดีคือมันราคามันไม่รุนแรงมาก
อืม แล้วก็กลิ่นหอมด้วยเนาะปลาช่อนอ่ะ
ใช่ ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น ปลาที่ใช้กับตัวน้ำยาเป็นปกติอ่า
ใช่
ไม่ต้องช้อนฟองใช่ไหมคะเชฟ
โอเค
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเลย เชฟไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยว โยน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาไว้
ใส่ไปเลย
ใส่ทุกอย่างเลยใส่รวมไป
อ่
ตาม
เลย
า
สัดส่วนที่เราว่าไว้นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะหอมค่ะ
เอออันนี้ดีเนาะแบบคือซอยมาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะมาตำไง แล้ววันนี้เราก็แบบไม่ได้ใช้เครื่องปั่นคือจริงๆก็ใช้เครื่องปั่นได้นะไม่มีใครว่า
อืม
เออ
อะไรแต่ว่า มันมีเสน่ห์ของการตำกับการปั่นนะ
กระเทียม
อืมเคยเห็นเชฟทำตัวขนมจีนน้ำยาครั้งหนึ่งที่แบบเอาน้ำยามาผัดมาอะไรก่อนเนาะแต่
พริก
อืม
นี่คือแบบว่าต้มไปเลยเนาะ
อันนี้คือเรายังไม่ได้เริ่มไง
ใช่
เพราะ
อ๋อ
นี่
ว่า
นี่เพิ่งแบบขั้นตอนแรก
นี่เพิ่งเริ่มในการทำน้ำพริก
อ๋อโอเคโอเคฮะ
เดี๋ยวเราจะต้มประมาณ5 นาทีค่ะใช่ค่ะ
ใบมะกรูดใช่ไหมคะ หมดเลยเหรอคะ
หมดเลยค่ะ ต้มสักประมาณ5 นาที
โอเคฮะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเอาเนื้อออก
โอเค
โอเคค่ะเราก็ผ่านไป5 นาทีเนาะมันก็แบบเนื้อปลาน่าจะสุกแล้ว
ค่ะ
เราก็เอาเนื้อปลาส่วนหนึ่งออกมาก่อนมาพักเอาไว้เพื่อที่เราจะทานเป็นชิ้นๆหอม
อ่าโอเคครับ อืม
เสร็จแล้วที่เหลือเราก็จะต้มต่อมันจะได้แบบซึมซับตัวสมุนไพรต่างๆเข้าไป
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่ได้ไปกลิ่นเครื่องแกงของขนมจีนแล้วล่ะอืม
อืม หอมแล้วนะ
โอเค อันนี้ก็ใส่เป็นน้ำมะนาวน้ำปลาเป็นต้มยำอีกแบบนึงแต่มีตัว
อ่า เครื่องเทศเยอะหน่อย
<laughs> เครื่องเทศเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่ถ้ามีข้าวร้อนๆรายการมีช้อนให้ก็กินแล้วเนี่ย
ฉันพร้อมแล้วนะ
กินแล้วใช่ ก็คือเหมือนแบบปลาต้มสมุนไพรเนาะมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืมอืมอืม
เออ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะกรองเอาน้ำออกพอ
อืม
อืม
เราพร้อมแล้วเราก็แค่กรองเอาน้ำออกเก็บน้ำทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
อ๋อเก็บไว้อ่ะเพราะว่าเราต้องใช้น้ำทำในตัว
เก็บน้ำเอาไว้ใช่ ใช่เพราะว่า
ขนมจีน
ตัว
ความอร่อย
นะ
น้ำยา
อ่ะก็คือตัวน้ำนี่แหละพี่หมอระวังร้อนนะคะ
อ่าโอเคครับ
ร้อนนะ
โอเค
เดี๋ยวเรากรองเอาไว้เสร็จแล้วตัวเนื้อปลาอะไรต่างๆอ่ะเราก็จะ
แกะใช่ไหมคะต้องแกะ
แกะค่ะ
แกะแล้วก็
อ่า
ต้องพึ่งพาคนต่างๆค่ะว่าช่วยกันแกะหน่อยค่ะ
ตำ
โอเคพี่อยากมีประโยชน์นิดนึงนะ
ระวังร้อนค่ะมันกระเด็นนะพี่หมอ
อืม
พอดีชุบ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 
โอ้พอดีเลยนะกับไอตัว
กับตัวช่วย
ถ้วยเราเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค
ระหว่างนี้เราก็
โอ้เอาเครื่อง
รอที่จะตำค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าครกมันเล็กไปนิดนึง
อ๋อไม่ทัน
ใช่คิดว่าต้องค่อยๆตำเอาเพราะว่าเครื่องมันเยอะอยู่พอ
อ๋อ มาไม่
เอ๊ะมัน
สมควร
ทันใจ
จะต้องตำสองรอบนะคะเนี่ย
ใช
มาไม่ทั่นใจนะครับ
โอเคทีนี้
ยังไงต่อ
แกะปลาเดี๋ยวรอเราเย็นนิดนึง
อ่า
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราแยกตัวสมุนไพรออกมาก่อน
ขออนุญาตนะคะ
ระหว่างรอปลาเย็นเราก็ตำเครื่องแกงรอไปก่อนได้
อ๋อ
นึกว่ามันกำลังร้อนอยู่แล้ว
มันร้อนอยู่ค่ะยังไม่แกะค่ะเดี๋ยวรอให้มันเย็นนิดนึงเซ็ตตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยแกะ
อ่าพักนิดนึงนะ
นะแต่ว่าระหว่างนี้เราสามารถจะ ชึดชึดชึดเอาตัวนี้มาตำใช่มาตำ
ตำรอพักปลาให้หาย
โอ้เราใส่
รอ
ร้อนก่อนเนาะ
เครื่องแกงหมดเลยนะใช่ไหมครับคือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อนที่ไม่มีความรู้วิทยาศาสตร์เลยอะแต่ว่าเลือกนำมาใช้อย่างถูกต้องอะใช่ไหม
ใช่ระหว่างนี้เราใช่ ใช่ นี่ค่ะหมดแรงแล้วค่ะกว่าจะ
อืม
โอเค
ทำได้หม้อนี้ค่ะ <laughs> เรียบร้อยเสร็จแล้วเราได้เครื่องแกงพร้อม
อืม
เราก็เอาซุปที่เรากรองเอาไว้เทกลับใส่ตัวกระทะเราตัวหม้อเรา
อืม ค่ะ
โอเคที่มีความเผ็ดร้อนมีสมุนไพรอยู่ในนั้น
ได้ลงไป
ใช่
นะครับ
จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละ
โอเค
อืม
เสร็จแล้วพอเดือดปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอา
ใส่พริกแกงไป
ใส่ในนี้กลับไป
อ่าโอเค
แล้วก็ต้มเดือดแล้วเราก็จบด้วยเอาปลาเนี่ยลงไปอุ่นอีกรอบนึง
โอ
แล้ว
อืม
เค
ก็เสร็จแล้ว
จะได้ทานปลาเป็นชิ้นๆเลย
โอ้ยจะได้กินแล้วว่ะ
ใช่
อืม
ระหว่างนี้เราจัดจานรอได้ไหมเราจะได้เร็วหน่อยเราจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
ค่ะ ได้เลย
แล้วเดี๋ยวเราจะขยับของนิดหน่อยฝากน้องอังช่วยดีกว่าหมุนหมุนหมุน
ถามว่าเป็นไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่
<laughs> อย่าเยอะมากดึงขึ้นมาให้มันสุดเส้นก่อน
เอาหมุนอย่างนี้เหรอคะ ดึง อ่า
เราค่อยไปม้วนอยู่ในจานอีกรอบนึง
เป็นคำๆนะเป็นคำๆ
เป็นค
ฉันก็
ก็
ำ
พอได้บ้างปะปาย
พอได้พอได้นะครับ
เอาสัก 4-5 อัน5 อันกำลังสวยค่ะ
ถ้าเราจะไม่ใช้ไข่ขาวก็เป็นเส้นปกติก็ได้
เส้นขนมจีนก็ได้ใช่เส้นขนมจีนก็อร่อยดีแต่ก็อย่างว่าถามว่าคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินเส้นอะไรแต่ละคนก็ชอบต่างกันมัน
อ่า
อืม
ก็แล้วแต่แหละว่าอยากกินเส้นขนมจีนเส้นไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ระหว่างน้องอังจัดไปจัดผักจัดอะไรด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะเดี๋ยวจะต้มอันนี้แล้วนะ
ค่ะ
ก็น้ำเดือดค่ะแล้วก็ใส่เครื่องแกงเข้าไป
อ่าโอเค
ไม่ต้องห่วงดิฉันค่ะทุกอย่างจะเรียบร้อยเชฟวางใจได้นะคะ
ใช่ แน่ใจนะไว้ใจได้ใช่ไหม
พี่จะคอยสอดส่องให้กำลังใจอยู่กันข้างๆนะ
พี่หมอส่องด้วยนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างขนมจีนจัดเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะไม่อยากจะอวด้
โอ
สวยนะคะ
ค่ะ
สวยทั้งคนจัดด้วยนะคุณอาหาร
แน่นอน
แน่นอน
ด้วย
ค่ะมันฟ้องด้วยหลักฐานอยู่แล้วค่ะ
แน่นอน
ชงให้ฮะชงให้
<laughs> พอเรียบร้อยเราเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ
แล้วแต่ความ
ตัดน้ำปลาทีหลัง
แล้วแต่ความ
ชอบ
เนาะ
ชอบอย่าใส่เยอะมากอย่าเค็มมากแล้วก็
โอเค
ค่ะ
เกลือนิดหน่อย
โอเคครับ
ง่ายเนาะปรุงแค่น้ำปลาแล้วก็เกลืออย่างเงี้ย
มันมีกะปิมันมีเครื่องเทศอยู่แล้ว
อ๋อ
มันมีความเค็มของอาหารอยู่แล้วใช่ไหมครับตัวปลาช่อ่นจริงๆก็จะมีความเค็มเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
ใช เพราะว่าเราล้างเกลือด้วยแหละ
อ่าฮะ
เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อน
อืม
หิวค่ะเป็นคำเดียวที่อยากบอกเชฟ
<laughs> หิวตลอดเลยน้องอังอันนี้นะเป็นเวอร์ชั่นแบบขนมจีนน้ำยาป่าแบบเข้มข้นอะ
อ่ะ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอเดี๋ยวเราต้องแบบ
ไปลองชิมกันละ
ขอ ใช่ค่ะเพราะคุณหมอก็บอกว่าเออน่าทานจังเลยไม่เคยทานน้ำยาป่าแบบนี้เลย
ใช
อืม
่
เพราะฉะนั้นนะคะเราทั้งสามคนนะคะต้องขอตัวไปชิมน้ำยาป่าปลาช่อนกันก่อนค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับต้องตอบว่าเมนูจานนี้นะครับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อนเนี่ยเป็นเมนูที่มีคุณค่าทางสารอาหารที่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าองค์ประกอบต่างๆเป็นสมุนไพรต่างๆแล้วก็มีโปรตีนสูงแล้วก็มีปริมาณไขมันต่ำนะครับเข้าได้กับเมนูเรียกว่า Dash Diet ซึ่งดีกับสุขภาพและหัวใจและหลอดเลือดนะครับจัดว่าเป็นเมนูจานนี้ดีจังครับ
จะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็แซ่บมากนะคะแล้วก็ชอบความเข้มข้นเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลากินน้ำยาป่าแถวบ้านเนี่ยนะคะทั่วไปน้ำจะใสมากๆซึ่งตอนที่เชฟทำออกมาครั้งแรกก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนน้ำยากะทิเลยเนาะคือมันมีความเข้มข้นมากแล้วก็รสชาติดีๆให้เป็นจานนี้ดีจังค่ะ
ค่ะก็เป็นเมนูน้ำยาป่าปลาช่อนนะคะก็เป็นรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็เข้มข้นไม่เหมือนเวลาไปซื้อข้างนอกแน่นอนค่ะหวังว่าจะเป็นเมนูจานนี้ดีจังที่ทุกคนอยากลองอีกจานหนึ่งค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมหลังกลับมาจากการชิมขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อนนะคะ เรียกได้ว่าแซ่บเหลือเกิน แล้วก็อร่อยมากๆเข้มข้นสุดๆ เรามาทราบสาระข้อมูลดีๆจากคุณหมอเลยดีกว่าค่ะ คุณหมอคะโภชนาการยังไงบ้างคะ
ต้องตอบว่าเผ็ดร้อนจริงๆนะครับ <laughs> แต่อร่อยจริงๆ
ซับเหงื่อเลยนะเห็นคุณหมอซับเหงื่อ
เหงื่อแตกพลักๆคือต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าอันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ดีอีกหนึ่งเมนูถ้าใครควบคุมน้ำตาลอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เรียกว่า low carb ได้ด้วยอาจจะเป็นเมนู DASH ถ้ายิ่งกังวลเรื่องความดันก็ใส่น้ำปลาน้อยลงไปอีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสามารถดัดแปลงได้
อืม
พลังงานจาก1ส่วนที่เราใช้ในการบริโภคจะมีพลังงานประมาณสัก220แคลอรี่ครับน้องอัง
อืม
คือต่ำมาก
กินได้เยอะ
แต่ว่าเราทานได้เยอะก็จะเพิ่มปริมาณแคลอรี่ไปอีกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนร่างใหญ่อย่างผู้ชายอย่างพี่เนาะก็อาจจะทานไข่ต้มเพิ่มก็บวกพลังงานไปอีกสัก60หรือ80แคลอรี่เรียกว่า
ๆอืม
low carb เลย low carb มากๆ
จริง
แต่ต้องบอกว่าสูตรที่ให้ไปคือทานได้ประมาณ3-4คนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่เมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ก็คือเราแบ่งออกมาเป็น 3-4 คนก็เลยออกมาเป็นแคลอรี่ตามที่เห็นแบบนี้
อืม ใช่
อุ๊ยเป็นเมนูที่อัง love เลยนะเพราะว่าหนูคือแบบแคลน้อย carb ต่ำ carb ต่ำเนี่ยผู้หญิงแบบชอบทานอยู่แล้วอะ
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากจริงๆแถมยังให้โปรตีนอีกด้วยแล้วก็ยัง low carb อีกด้วยเนาะค่ะคุณหมอ
ใช่
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะแล้วก็เชฟมากๆเลยที่มาให้ความรู้ด้านของโภชนาการแล้วก็ทำอาหารแสนอร่อยสุดแซ่บให้เราทานเหมือนเคยเลย
ค่ะ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งจากเราไปไหนนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเรายังมีเคล็ดลับดีๆในการถนอมสายตาให้ฟังนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะแล้วกลับมาพบกันกับรายการจานนี้ดีจัง
จานนี้ดีจัง
รู้สึกบางทีมันทำงานจ้องหน้าจอมากเกินไปน้องอังต้องเป็นอยู่แล้วล่ะคือดูซีรีส์ก็เป็นใช่ไหม <laughs> พี่ก็แอบดูเหมือนกันแต่ว่าในบางครั้งในการทำงานมันก็ต้องจ้องต้องคิดก็ต้องอยู่แบบโฟกัสอย่างนี้มากๆอะค่ะงั้นเนี่ยก็มีปัญหาเนี่ยค่ะแสบตาเคืองตา
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ อ่า ค่ะคุณผู้ชมยุคนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่ามันเป็นยุคแห่งโซเชียลจริงๆไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาอัปเดตข่าวสารกันตลอดเวลาและบางคนนะคะทำงานออฟฟิศนะคะก็ต้องอยู่กับหน้าจอคอมบางคนก็ต้องใช้แท็บเล็ตแทบทั้งวันเลยแต่วันนี้นะคะอังมีพี่สาวที่รู้จักนะคะจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆค่ะเพราะเธอเนี่ยนะคะทำงานอยู่กับหน้าจอคอมตลอดเวลาเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แบบถ่ายหน้าจอคอมเอ้ยไม่ใช่ ใช้หน้าจอคอมถ่ายแท็บเล็ตค่ะคุณผู้ชมและก็ยังใช้มือถือแทบทั้งวันเลยเดี๋ยวเราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาไม่เจอกันนานนะคะยังสวยเหมือนเดิมเลยวันนี้มีเคล็ดลับอะไรมาบอกน้องบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
แหมทำอย่างเงี้ยเขินเลยนะคะมาชมอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ชมจริงๆค่ะพูดจริงเพราะว่าเจอกันทีไรเนี่ยพี่ดาก็จะสดใสขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่า ก็ยังคงทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือต้องพกมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กขึ้นมาตลอดบางทีก็เห็นแบบส่งงานและสักพักคว้าโน้ตบุ๊กมาอีกแบบนี้พี่ดามีแบบเขาเรียกว่าผลกระทบเรื่องของสายตาบ้างไหมคะเพราะว่าเราใช้สายตาแทบทั้งวันตลอดเวลาเลย
มันมีเป็นปกติอยู่แล้วค่ะคนเราทำงานกันทั้งวันนะก็มีแสบตาเคืองตาตาแห้งรู้สึกบางทีมันทำงานจ้องหน้าจอมากเกินไปน้องอังต้องเป็นอยู่แล้วล่ะคือดูซีรีส์ก็เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> พี่ก็แอบดูเหมือนกันแต่ว่าในบางครั้งในการทำงานมันก็ต้องจ้องต้องคิดก็ต้องอยู่แบบโฟกัสอย่างนี้มากๆอะค่ะงั้นเนี่ยก็มีปัญหาเนี่ยค่ะแสบตาเคืองตา
อ่า แล้วแบบนี้พี่ดาแบบมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะถ้าแบบเรารู้สึกว่าล้าตาแบบเนี้ย
เรามีพักสายตาบ้างนะตอนทำงานก็จะมองๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนพี่ค่ะแนะนำตัวเนี้ยมาค่ะ
อ่า
Positive Flaxseed Oil ตัวนี้ค่ะซึ่งตัวนี้ค่ะจากที่เราดูมาเนาะน้องอังค่ะนี่ค่ะเราก็มีน้ำมันจากเมล็ดแฟลกนะคะลูทีนซีแซนทีนบลูเบอรี่แครอทมะเขือเทศวิตามิน B12 ซึ่งตรงนี้ค่ะทำให้เหมือนกับพี่ทำงานได้ยาวขึ้น มากๆแล้วก็ ทำให้ชีวิตมีความสุขค่ะลูกค้าก็ได้รับงานที่เร็วขึ้นเขาก็จะรู้สึกมีความสุขในการรับงานจากพี่ไปบ่อย
อ่า เออก็เรียกได้ว่าแบบทำงานรวดเร็วแบบนี้พี่ดาทานมานานหรือยังคะเนี่ย
ๆประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
แรกๆก็ยังเฉยๆนะแต่ทำไปสักพักหนึ่งมันใช้เวลาละค่ะแล้วก็
<laughs>
อย่างที่บอกคือทำงานได้ยาวขึ้น
อืมอืม
เรียกว่าสายตาทนใช้ตาได้ทนมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
ตัวอังเองก็ทานอยู่เหมือนกันค่ะพี่ตัวนี้ก็เลยแบบอยากจะชวนพี่ดาเนี่ยมาแชร์เคล็ดลับให้คุณผู้ชมฟังนะคะเพราะว่าคือต้องใส่คอนแทคเลนส์ค่ะพี่แล้วก็จะต้องพกแบบน้ำตาเทียมเป็นแผงมันก็แบบ
ใช่ไหมหยอดทั้งวันใช่ไหม
ขอเบรกขอเบรก <laughs> ไม่ได้เบรกอะไรนะคะหยอดน้ำตาค่ะก็เลยแบบอยากจะชวนพี่เนี่ยมาแชร์เคล็ดลับดีๆให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมคะพอฟังพี่ดาเล่าแบบนี้นะคะก็เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะบางคนก็อยากจะดูแลสายตานะคะให้กลับมาสดใสแบบพี่ดาและอังใช่ไหมคะวันนี้ค่ะอังมีโปรดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับแฟนรายการพิเศษ100สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้รับไปเลย Positive Flaxseed Oil กล่องละ995 บาทจากราคาเต็ม 1,990 บาทลดจุกๆถึง 50% ราคาดีคุ้มค่าทานได้นาน 1 เดือนโทรมาสั่งซื้อเลยที่เบอร์ 026970909 หรือแอดไลน์ @positive มีแอดนำหน้า @positif จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางยินดีรับบัตรเครดิตค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ดาโปรที่จัดไปให้เนี่ยคุ้มไหมคะ
ยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปจัดเพิ่มแล้วค่ะน้อง
ยังไงก็อย่าลืมไปจัดนะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยพอเรื่องของสายตาที่เราดูแลกันแบบนี้พี่ดามีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
จริงๆก็จะกระจายงานให้น้องแบบทำเยอะขึ้นนะคะเหมือนให้เขาทำตรงนั้นตรงนี้ให้มันแบบ ผ่อนของเราไปอะนะแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จิบน้ำบ่อยๆแล้วก็สำคัญมากเลยคือต้องพักผ่อนให้เพียงพออันนี้สำคัญจริงๆน้องอังอย่าดู
อืม อ๋อ จริงจริง
ซีรีส์ข้ามคืนนะคะไม่ได้นะคะ
<laughs> แหมมันก็ต้องแบบมีบ้างเนาะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะพี่ดาคุณผู้ชมคะตามที่พี่ดาได้แนะนำมาเนี่ยเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆได้ตลอดทั้งวันและแถมต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยสำคัญมากจริงๆเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ช่วยดูแลสายตาของเราเนี่ยให้ใช้ได้ยาวนานขึ้นนั่นเองอะพอฟังแบบนี้นะคะอังก็มีโปรเด็ดสุดคุ้มมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับแฟนรายการพิเศษ100สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้รับไปเลย Positive Flaxseed Oil กล่องละ995 บาทจากราคาเต็ม 1,990 บาทลดจุกๆถึง 50% ราคาดีคุ้มค่าทานได้นาน 1 เดือนโทรมาสั่งซื้อเลยที่เบอร์ 026970909 หรือแอดไลน์ @positive มีแอดนำหน้า @positif จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางยินดีรับบัตรเครดิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ดามากๆนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับดีๆให้พวกเราฟังโอกาสหน้านะคะมาเม้าท์มอยกันใหม่ค่ะพี่
ยินดีมากๆค่ะน้องอัง
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Positive ผลิตภัณฑ์ตาหัวม้าลายแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการจานนี้ดีจังทุกวันเสาร์เวลา 14:20 น.สวัสดีค่ะ
เอาใจคนชอบทานอาหารไทยกับเมนูที่คิดมาเพื่อคนรักสุขภาพ อย่างแกงระแวงเนื้อ เมนูโบราณที่มากด้วยเสน่ห์และคุณประโยชน์ ห้ามพลาดกับวิธีทำเมนูเพื่อสุขภาพ ในรายการจานนี้ดีจัง สัปดาห์หน้าค่ะ
Amarin Tiwi.